갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기.
ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ข่าวไหนก็ไม่ดังเท่ากับข่าวโควิด -19 นะคะ ซึ่งทุกท่านก็ทราบว่าการระบาดตอนนี้ ก็ถือว่าทั่วโลกแล้ว แต่ก็จะเจอเยอะในส่วนของ จีน ญี่ปุ่น เกาหลี ฮ่องกง ถ้าทางยุโรปก็อิตาลีนะคะ ซึ่งประเทศอื่นๆก็เจอนะคะ แต่ส่วนที่กล่าวมานี่ก็คือจะพบเยอะนะคะ ในส่วนของประเทศไทยตอนนี้เราเจอคนไข้ ก็70รายแล้ว ผู้ป่วยเสียชีวิตก็1ราย ซึ่งในส่วนของเมืองไทยอย่างที่บางท่านก็คงจะทราบว่าเป็นเมืองที่อากาศร้อน โอกาสที่ เชื้อตัวนี้ในความโชคดีคือเชื้อตัวนี้เขาไม่ชอบอากาศ ร้อนใช่ไหมคะ ชอบอากาศเย็นๆ อุณหภูมิ 24-25 ลงมานะคะ ก็ฉะนั้นจึงเจอในส่วนของประเทศที่อากาศเย็นๆค่อนข้าง เจอคนไข้ค่อนข้างเยอะ แต่ถึงอย่างไรเราเจอสถานการณ์นี้เราก็ต้องระวังใช่ไหมคะ ซึ่งในสถานการณ์นี้ค่ะทางกระทรวงสาธารณสุขก็ เลยมีโครงการ เขาเรียกว่าขอความร่วมมือกับพี่น้องอสมนะคะ เป็นโครงการ รณรงค์อสมเคาะประตูบ้านต้านโควิด -19 นะคะ ดีเดย์โครงการนี้นะคะจะเริ่มวันที่ 2 มีนาคมถึงวันที่ 3 เมษายนนะคะ โครงการนี้ทางกระทรวง ให้แนวทางในการ ขอความร่วมมือแล้วก็ให้แนวทางมาคร่าวๆนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงว่าแนวทางเป็นไงบ้างนะคะ เราต้องมาดูว่าก่อนที่อสมจะไปเคาะประตูบ้านอสมต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างนะคะ อันดับแรกเตรียมร่างกายให้พร้อมก่อน เมื่อพี่น้องอสมป่วยท่านก็ไม่ควรไปเคาะประตูบ้านนะคะทำโครงการรณรงค์นี้นะคะต้องให้ท่านต้องไม่ป่วยนะคะ อุปกรณ์ที่ท่านต้องเตรียมไปก็คือ 1 สำคัญคือแมสนะคะ แมสปิดปากนะคะ 2 ที่ท่านจะต้องเตรียมไปก็คือ ใช่ค่ะ เป็น เจลล้างมือก็ได้หรือว่าแอลกอฮอล์เช็ดมือก็ได้นะคะ เตรียมไว้ก่อนนะคะ และก็อันต่อมาอุปกรณ์ที่ท่านที่จะต้องไปรณรงค์นะคะเคาะประตูบ้านก็คือปลอดวัดไข้นะคะ อันนี้เป็นอุปกรณ์หลักๆนะคะ ที่ท่านจะต้องเตรียมไปเวลาท่านไปรณรงค์ เคาะประตูบ้านอสมต้านไวรัสโควิดนะคะ ค่ะต่อไปนะคะ เมื่ออสมเตรียม ร่างกายแล้วเตรียมตัวเองแล้วต่อไปขั้นตอนมีอะไรบ้างขั้นตอนในการ รณรงค์ที่ทางกระทรวงให้แนวทางมาก็จะมีอยู่4ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนที่1เป้าหมายท่านต้องหาเป้าหมายก่อนนะคะว่า กลุ่มเป้าหมายของเราเป็นใครนะคะ2เป็นขั้นตอนการคัดกรองนะคะ3ขั้นตอนการติดตาม และ4ขั้นตอน รายงานผล ค่ะเรามาดูเลยนะคะว่าขั้นตอนที่1กลุ่มเป้าหมายของเราคือใครนะคะกลุ่มเป้าหมายของเราก็คือกลุ่มเสี่ยงค่ะกลุ่มเสี่ยงคือใครคะกลุ่มเสี่ยงก็คือ คนที่กลับ เดินทางกลับมาจากประเทศกลุ่มเสี่ยงนั่นเองนะคะ ว่ามี ท่านต้องไปดูว่ากลุ่มเสี่ยงของท่านเนี่ยมีในหมู่บ้านหรือว่าหลังคาบ้านหลังคาที่ ท่านรับผิดชอบอะค่ะทุกคนก็จะได้รับจำนวนหลังคาเรือนประมาณ 10-15 หลังคาเรือนใช่ไหมคะท่านก็ต้องไปดูว่า กลุ่มเสี่ยงที่ไปประเทศเสี่ยงที่กล่าวมาค่ะว่า มีใครบ้างท่านต้องมีข้อมูลอันนี้ก่อนนะคะ เมื่อมีข้อมูลกลุ่มเสี่ยงแล้วอันที่2เราก็ต้องมี กลุ่มของเราที่เราต้องไปคัดกรองคือ เป็นกลุ่มทั่วไปนะคะก็สรุปก็คือมี2กลุ่ม1กลุ่มเสี่ยงกับ2กลุ่มทั่วไป ค่ะ ต่อไปนะคะขั้นตอนที่2คือขั้นตอนคัดกรองนะคะขั้นตอน คัดกรองอาการนะคะ เมื่อท่านมีกลุ่มเป้าหมายในมือแล้วขั้นคัดกรองอาการก็คือว่า กลุ่มเสี่ยงเราไปดูอะไรกลุ่มเสี่ยงก็คือท่านไปดูในเรื่องไข้ค่ะว่าในกลุ่มเสี่ยงที่ท่านลงไปเนี่ยกลุ่มเสี่ยงกลุ่มนี้มีไข้หรือเปล่า นะคะถ้ามีไข้นะคะท่านต้องรีบ รายงานเจ้าหน้าที่สาธารณสุขโดยด่วนเลยนะคะโดยด่วนเลยเมื่อมี ไข้นะคะเมื่อกลุ่มเสี่ยงของท่านมีไข้ที่ท่านไปเจอนะคะรายงานเพื่อทาง เจ้าหน้าที่ค่ะเขาจะได้พากลุ่มนี้ ไปสถานที่ เตรียมไว้นะคะซึ่งแต่ละที่จะไม่เหมือนกันนะคะแต่ละจังหวัดก็จะไม่เหมือนกันเพื่อจะได้เตรียม คนกลุ่มนี้ไปสถานที่ได้เตรียมไว้เพื่อกักตัวต่อไปนะคะ อันนี้คือกลุ่มป่วยกลุ่มมีไข้นะคะแล้วก็ถ้ากลุ่มเสี่ยงไม่มีไข้ล่ะ เมื่อ กลุ่มเสี่ยงไม่มีไข้ ก็ให้กลุ่มนี้ กักตัวอยู่ที่บ้านนะคะแต่ แต่พี่น้องอสม.ก็ต้องเข้าไปวัดไข้ทุกวัน จนครบ 14 วันนะคะ กลุ่มนี้นะคะ วัดไข้ทุกวันจนครบ 14 วันโดยท่านจะต้องไม่ไปสัมผัสเขานะคะ ต้องระวังตัวเองนะคะ ไม่ต้องไปสัมผัสเขานะคะ เมื่อ เราแค่ไปวัดไข้นะคะ พยายามไม่ไปสัมผัสเขานะคะ ระวังนะคะ ต่อมา กลุ่มประชาชนทั่วไปนะคะ ในการคัดกรองต้องไปทำอะไรบ้าง กลุ่มประชาชนทั่วไปก็วัดไข้เหมือนกันนะคะ ถ้าเขาแจ้งว่า มีไข้นะคะ โดยให้พี่น้องสมอเพิ่มนิดนึง ถามเขาว่าเป็นหวัดไหมนะคะ สมมุติว่าถ้าคนไข้กลุ่มทั่วไปเนี่ย เป็นหวัดแล้วมีไข้ ก็ซักประวัติต่อว่ามีไอ มีจาม มีน้ำมูก มีเจ็บคออาการของไข้หวัดนะคะ หรือว่าอาจจะมี ท้องเสียหรือว่าอะไรร่วมด้วยก็แล้วแต่นะคะ ก็ถ้าเจอแบบนี้ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ภายใน 24 ชั่วโมงนะคะ แต่ถ้ากลุ่มทั่วไปกลุ่มนี้ ไม่มีอาการของไข้ท่านพี่น้องสมอก็ให้ความรู้ไปว่า ถ้ามีอาการมีไข้มีอาการของไข้หวัดนะคะ ก็ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่หรือว่าแจ้งพี่น้องอสมก็จะได้พาคนไข้กลุ่มนี้ไปซักประวัติละเอียด หรือว่าไปพบคุณหมออีกทีที่โรงพยาบาลนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะเป็นการขั้นที่ 3 คือการติดตามเฝ้าระวังนะคะ การติดตามเฝ้าระวังในกลุ่มเสี่ยงวิธีการก็คือ พี่น้องอสมก็คือเข้าไปวัดไข้เหมือนเดิมนะคะ เข้าไปวัดไข้ถ้าเจอไข้นะคะ คนไข้กลุ่มเสี่ยงเนี่ยมีไข้นะคะ ท่านก็ต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ เราจะติดตามวัดไข้จนครบ 14 วันนะคะ ถ้าเจอก็คือให้แจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ แต่ถ้าไม่มีไข้ก็เฝ้าระวังไว้ถึง 14 วันอย่างที่ทราบนะคะ แล้วกลุ่มทั่วไปล่ะทำยังไงบ้าง กลุ่มทั่วไปก็เหมือนกันนะคะ ถ้าเราไปติดตามนะคะ ถ้ามีไข้เพิ่มมีอาการของไข้ ร่วมกับมีไข้หวัด ไอจามน้ำมูกเจ็บคอ อย่างนี้ก็ต้องรายงานเจ้าหน้าที่นะคะว่า มีเคสแบบนี้เกิดขึ้นก็ให้รีบรายงานไป ใน 24 ชั่วโมงเหมือนกันนะคะ ต่อไปขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่ 4 นะคะ ขั้นตอนที่ 4 คือขั้นตอนรายงาน นะคะ เมื่อท่านพี่น้องอสม เฝ้าระวังหรือรณรงค์มา ครบ ที่ทางกระทรวงขอความร่วมมือนะคะคือเราเริ่มตั้งแต่วันที่2ถึงวันที่3เมษายนนะคะเมื่อเรา ติดตามหรือว่ารณรงค์เรียบร้อยแล้วให้พี่น้องอสมเนี่ยแจ้งผล หรือว่าแจ้งการคัดกรองเข้าไปในอสมออนไลน์นะคะซึ่งในตัวอสมออนไลน์เนี่ยก็จะมีรายละเอียด เกี่ยวกับตัวนี้เพื่อให้ท่านพี่น้องอสมเนี่ยคีย์ข้อมูลพิมพ์ข้อมูลเข้าไปในอสมออนไลน์ได้เลยนะคะ ก็เพื่อที่จะได้ รวมในภาพรวมว่ามีการคัดกรองนะคะเพื่อ วางแผนในการดูแล ต่อไปนะคะเกี่ยวกับโรคไวรัส โควิด -19 นะคะ
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가.
ไงมั่งคะ อันนี้ก็เป็น เขาเรียกว่ากิจกรรมของพี่น้องอสมที่ทางกระทรวงขอความร่วมมือมานะคะก็หวังว่า คลิปวิดีโอนี้มี ประโยชน์นะคะคงจะมีประโยชน์แล้วก็ได้ให้พี่น้องอสมมีความรู้เบื้องต้นแล้วก็ประชาชนทั่วไปในการทราบว่าทางพี่น้องอสมเนี่ยก็ได้ทำงานช่วยในการ ให้ความร่วมมือกับทางกระทรวงนะคะในการคัดกรองเพื่อเราจะได้ ระวังโรคนี้นะคะจะได้ไม่ระบาดนะคะ ไปมากกว่านี้นะคะต้องช่วยกันหลายๆฝ่ายนะคะถ้าเราไม่ช่วยกันก็โรคนี้ก็อย่างที่ทราบคืออาจจะเสียชีวิตมากกว่านี้นะคะ
Do you want to know? Well, I've been thinking about you. And.